ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญและใช้เทคโนโลยีจากดาวเทียมสำรวจการกักเก็บคาร์บอนมานานแล้ว และปรับปรุงพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ ให้มีมาตรฐานสากลต่อเนื่อง ทำให้การจัดทำบัญชีคาร์บอนให้กับประเทศไทย ถือเป็นความท้าทายในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศ เพื่อการเฝ้าระวังและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้โลก และส่งผลต่อการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม และระบบเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตทำให้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน หรือจิสด้าร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ สร้างการรับรู้การใช้เทคโนโลยีอวกาศ จัดทำบัญชีคาร์บอนให้กับประเทศไทย ลดผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก จากการประชุม ซี ออส Plenary สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของคณะกรรมการดาวเทียมสำรวจโลก ที่มีหน่วยงานด้านอวกาศระดับโลกเข้าร่วมประชุม ที่สาธารณรัฐฝรั่งเศสเมื่อปลายปีที่ผ่านมานั้น จิสด้าในฐานะประธานคณะกรรมการดาวเทียมสำรวจโลกปี สองพันยี่สิบสาม ได้ผลักดันประเด็นการลดการปลดปล่อยคาร์บอน เพื่อลดผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก โดยนำข้อมูลจากดาวเทียมและเทคนิคที่เกี่ยวข้อง มาใช้เป็นเครื่องมือสำรวจและตรวจวัดการกักเก็บคาร์บอนแล้วนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ และแก้ปัญหานำไปสู่การบรรเทาปัญหาโลกร้อน สอดคล้องกับเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสำนักงานเลขาธิการอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 นายปกรณ์อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือจิสด้าในฐานะประธานคณะกรรมการดาวเทียมสำรวจโลก เล่าว่าจำเป็นต้องให้ความรู้เกี่ยวกับความก้าวหน้าการใช้เทคโนโลยีจากดาวเทียม เพื่อการสำรวจการกักเก็บปริมาณคาร์บอนในพื้นที่ป่า พื้นที่เกษตร และพื้นที่อื่นๆ แสดงให้เห็นวิธีการที่เป็นมาตรฐานในการกักเก็บคาร์บอน และแสดงความพร้อมของไทย ที่จะใช้เทคโนโลยีอวกาศจัดการคาร์บอนเครดิต นำไปสู่การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ชุมชนและประเทศ เนื่องจากความเป็นจริงการสำรวจพื้นที่ภาคสนามไม่สามารถใช้แรงงานคนวัดต้นไม้ได้ทุกต้น ขณะที่นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ย้ำว่าหลังประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศมากขึ้น ช่วงหลายปีที่ผ่านมา เป็นอันดับต้นๆของโลก แม้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นอันดับที่ สิบเก้า ของโลก หรือร้อยละ ศูนย์จุดแปด เท่านั้น แต่ไทยตั้งเป้าขับเคลื่อนไปสู่ Net Zero ในปี สองพันหกสิบห้า หรืออีก สี่สิบสอง ปีข้างหน้า มุ่งเน้นการพัฒนาด้านพลังงานและขนส่ง การจัดการขยะและน้ำเสีย ปรับปรุงการปลูกข้าวที่ลดการปล่อยก๊าซมีเทน การปรับเปลี่ยนภาคการผลิตปูนซีเมนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ที่สำคัญการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อใช้ในกระบวนการดูดซับก๊าซคาร์บอน หรือการซื้อขายคาร์บอนเครดิตร่วมกับภาคเอกชน
ในประเทศไทยของเราเองนะครับมีแนวทางการลดก๊าซเรือนกระจกอยู่หลายอย่างนะครับตั้งแต่ระดับชาติลงไปถึงระดับชุมชน จากนี้ไปการทำการเกษตรในประเทศไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง จะต้องปรับวิธีการทำนา วิธีการทำสวนจากนี้เป็นต้นไป เพื่อที่จะให้ลดปริมาณมีเทน แล้วก็ greenhouse gas ที่เกิดขึ้น รวมไปถึงการส่งเสริมการปลูกป่าธรรมชาติ ป่าเศรษฐกิจในพื้นที่สีเขียวในประเทศไทยทั้งหมด
การนำเทคโนโลยีจากดาวเทียมและข้อมูลภูมิสารสนเทศเข้ามาสนับสนุน จะทำให้สามารถจำแนกประเภทป่า และประเมินความหนาแน่นชั้นเรือนยอดต้นไม้ จากแบบจำลองเชิงพื้นที่ เพื่อประเมินปริมาณการกักเก็บคาร์บอนในพื้นที่ป่าได้อย่างถูกต้อง เพียงพอกับการใช้งาน ซึ่งวิธีที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ช่วยประหยัดเวลาและแรงงานคนที่ต้องใช้สำรวจภาคสนาม และลดความผิดพลาดจากการสำรวจด้วยโดยข้อมูลที่ได้จากการสำรวจและวิเคราะห์นี้ จะถูกรวบรวมนำไปสู่การจัดทำบัญชีคาร์บอนให้กับประเทศไทย เพื่อใช้เป็นแนวทางให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศต่อไป ปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน